สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการแยก กวักลายหินอ่อนกันอีก สักคลิปหนึ่ง หลังจากหายไปนาน จะพามาชมกันนะครับว่า เป็นยังไง ช่วงนี้กระแสไม้ก็จะเงียบๆ ฉะนั้นเราก็จะมาทำการ แยก กวักใบโพลายหินอ่อนกัน นี่ครับ นี่ต้นหนึ่งแยกให้ลูกค้าครับ ต้นใหญ่มาก ดู นี่ลูกค้า ได้ทำการมัดจำไปแล้ว กับ ต้นนี้ โอ้ ช่วงกระแสแรงๆต้นนี้ก็ไม่ต่ำกว่าสองสามหมื่น แต่ณเวลานี้ ราคาก็จะตกลงเยอะมาก ก็ต้องทำใจครับ เสียดายแต่ก็ต้องปล่อย กะว่าจะทำเป็นแม่พันธุ์ครับต้นนี้ สวยและใบใหญ่มาก กล้าใหญ่ๆ แล้วก็มาที่ต้นนี้ ลูกค้าก็ได้ ทำการ มัดจำไว้สองต้น เราจะทำการแยกวันนั้น จะเอาแล้วรากไม่มีนี่เราก็ทำการ เอา เศษดินเศษอะไรเงี้ย มาโปะเพื่อล่อราก ทำการ ให้รากมันเดินพอโปะได้ประมาณสักสอง เกือบอาทิตย์กว่า รากก็ได้เดินออกมาละ วันนี้เราก็จะมาทำการ แงะออกมา เราก็จะปล่อยเง่าตัวนี้ให้แทงตาใหม่ขึ้นมานี่จะมีตาอยู่ อันนี้ถ้าเราเอานี้ออก ตัวนี้ก็จะทำการแทงขึ้นมาใหม่ มันก็ไม่ด่างทุกต้นนะ ต้นนี้ก็จะ มีสะเก็ดนิดๆนี้ต้นนู้นก็จะ มี ก็ไม่เยอะ แต่ต้นนี้สวยจัด สวยมาก โอ้ยังแอบเสียดายครั้งแรกกะว่าจะทำ แม่พันธุ์ แต่ลูกค้าประจำอันนี้เขา เห็นแล้วก็อยากได้อีก เลยต้อง ขาย <laughs> เนาะ แต่ช่วงนี้กระแสเบาลูกค้าก็จะได้ราคาที่เบาลงมาอีก อ่ะเดี๋ยวเราลองมาทำการแงะกันนะ นี่นี่เราก็จะ แซะเลย ไปดู เดี๋ยว ดูฝั่งนี้ แหมรู้งี้ล่อนะตั้งนานแล้ว วันนั้นรากไม่มีเลย อ่านี่ครับมือเดียวก็จะ โอ้รากดีมากรากเยอะมาก โอ้ เราก็ต้องทำการฉีดน้ำ อ่านี่ครับ ได้มาหนึ่งต้น ต้นนี้จะ ไม่ด่าง ต้นนี้ต้นนี้ก็ด่างอยู่แต่ไม่เยอะ แซะมันจะ นี่ ก็จะด่างไม่ ไม่เท่าไหร่ไม่ นี่แต่พอต้นนี้แล้วโอ้โห สุดจัดครับต้นนี้ ลูกค้า อ้อนจนผมใจอ่อน โอ้โหใจแข็งมาตั้งนาน ต้นนี้ ถ้าไม่ใช่ขาประจำก็ไม่ได้ เราก็ทำการ เซาะเข้าไป พยายามให้รากเหลืออยู่เยอะๆอ่า นี่ โอ้ แม่ ได้ไข่หนึ่งใบด้วยครับ แม่ ฟุกเลย นี่ครับดูชมความสวย ชมความสวยของ กวักใบโพลายหินอ่อน โอ้สวยจัดมากครับต้นนี้ เสียดายมาก ณ ช่วงกระแส สี่ห้า เดือนที่แล้ว ต้นนี้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ณ เวลานี้ แปดพัน <laughs> น้ำตาจะไหล เอาครับ เดี๋ยวเราไป ดูสองต้นนี้ โอ้โห ใหญ่ คุ้มๆเลย ต้นนี้เสียดายมาก โอ้ เห็นแล้วยิ่งเสียดาย เดี๋ยวเราไปทาปูนแดงกัน ครับ ไป ปูนแดง เดี๋ยวเอาใส่นี้ไว้ก่อน อันนี้ก็จะ เป็นดินที่เราผสมไว้ หมักไว้ ขยายขยายไว้นี่ สะเดา ด่าง สวยจัดครับ สะเดาด่าง เศรษฐีวินสันด่าง เอาปูนกันก่อน โอ้ โอกิ <laughs> ใหญ่มาก อย่างกับช้างขาว มันไม่ได้ทำการแยก อืม ฟาโล ครับ เราก็ได้ปูนมาแล้ว เดี๋ยวเรามาทา ปูนที่แผลกันก่อน กัน กัน ให้เป็นเชื้อรา ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ก่อนนะเดี๋ยวรอมาทักต้น ต้นแม่พันธุ์ก่อน กันกัน เชื้อรา นิดหน่อย เดี๋ยวเราก็ พอแห้งแล้วเดี๋ยวเรามา อันนั้นใหม่